ภวานี
ค่ะ
คุณมาทำไม
มาช่วยถือของแล้วก็ ไปประชุมด้วยกันค่ะ
ครูภวานี คุณเข้าร่วมประชุมไม่ได้
ดิฉันให้ครูภวานี มาเป็นเลขาเพื่อจดรายงานการประชุมทั้งหมดค่ะ
ทุกครั้งครูใหญ่เข้าประชุมคนเดียวก็จดบันทึกเองได้ วันนี้มีเหตุอะไรไม่ทราบ ถึงจดเองไม่ได้
ดิฉันมีเหตุกังวลใจ เหตุกังวลใจของดิฉัน คิดว่าท่านประธานน่าจะรู้ดี
ประธานจะรู้หรือไม่รู้ ก็ไม่ใช่ประเด็น
แต่ว่าท่านประธานถามเหตุจากครูใหญ่ ครูใหญ่ก็ตอบแล้วนี่คะ
ครูภวานีคะ คุณไม่สมควรพูดสวนกลางคันนะคะ เพราะคุณไม่ใช่กรรมการค่ะ
ขอโทษนะคะ ที่นี่เป็นที่ประชุม ดิฉันคิดว่าที่นี่ น่าจะยินดีรับฟังอะไร ที่มันมีเหตุผล
ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม แต่ดิฉัน ในฐานะประธานขอตัดสินว่าครูใหญ่สามารถที่จะจดบันทึกเองได้เพราะฉะนั้น ครูภวานีเชิญออกจากห้องประชุม
ครูภวานี เก็บของเถอะ ในทำนองเดียวกัน คุณ ดิฉันไม่รู้จักชื่อคุณ คุณเองก็ต้องออกจากห้องประชุมนี้ด้วยเหมือนกัน
ลูกสาวดิฉันมาประชุมทุกครั้ง เขามาช่วยจำมาช่วยจด และเรานำไปปฏิบัติให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะ
ก็เพราะลูกสาวของคุณมาประชุมด้วยทุกครั้งทั้งๆที่เขาไม่ใช่กรรมการ ดิฉันก็ให้ครูภวานีมาในวันนี้ด้วยเหตุผลเดียวกัน ครูภวานี ถ้าคุณคนนั้นออกไปจากห้องประชุม คุณค่อยออกตามไป
ค่ะ